วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาย้อมผมกันแล้วนะคะทุกคน
Do you wanna know?
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาราไซวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาย้อมผมด้วยตัวเองเนาะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเคยย้อมผมมาแบบนานมากๆ ตั้งแต่อยู่มหนึ่งมสองอะไรมั้ง แล้วแล้วก็เว้นจากการทำสีผมอะมาหลายปีมากๆ วันนี้ก็เลยจะลองมาย้อมผมด้วยตัวเองดู ซึ่งสีผมที่เราจะมาย้อมวันนี้ก็คือเป็นของมิดอองแซงที่ X กับ Blackpink ค่ะ สีที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นสีกากี ซึ่งสีเนี่ยมันจะออกเป็นสีโทนหม่นๆเขียวๆ ซึ่งเราคิดว่าสีเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับหน้าเรา เพราะว่าดูหน้าเรากับหน้าโรเซ่สีคล้ายกันมาก คล้ายมาก <laughs> ตรงนี้นะคะเขาเขาก็จะมีบอกว่าถ้าสีผมเราสีเป็นโทนประมาณนี้ ย้อมออกมาแล้วก็จะได้สีแบบเท่าๆนี้ ซึ่งจากที่เราเนี่ยไม่ได้ย้อมสีผมมานานมากๆ แล้วก็เราอยากให้ผมเราอะออกมาเป็นสีเขียวหม่นๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เลยได้จัดไอ้เจ้าตัวนี้มาด้วยก็คือ primer หรือว่าเป็น pre-color นะ เพื่อจะมากัดสีผม เตรียมผมให้ย้อมออกมาแล้วได้สีนี้จริงๆ ซึ่งของมิดอองแซงเนี่ยเขาจะเป็น foam color นะ เขารับประกันมาว่ามันย้อมง่าย แล้วก็ไม่ทำให้ผมเราเนี่ยเสียด้วย เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นคนผมหนาแล้วก็ผมยาวด้วยนะ เราก็เลยจัดมาเลยจ้าสองกล้อง ไม่ติดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการเริ่มกัดสีผมกันก่อนเลยนะคะ อ่า มาดูกันว่าไอ้เจ้า Pre-color เนี่ยในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นไอ้เจ้าหัวปั๊มหนึ่งแล้วก็น้ำยากัดสีผมมั้งที่อยู่อยู่ในเนี้ยจะเป็นน้ำน้ำหน่อย อันนี้ที่ดูดูมาก็จะเป็นพวกถุงมือแล้วก็ที่แบบกันไม่ให้มันเปื้อนอะ เป็นเป็นเหมือนกับผ้าผ้าคลุมอะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนส่วนผสมที่ต้องผสมลงในไอ้เจ้าตัวนี้นะ และก็ที่เขาให้มาอีกอันนึงก็คือจะเป็นเหมือนทรีทเมนต์นี่แหละเอาไว้สระตอนทำนั่นทำนู่นทำนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ในวิธีการทำเนี่ยเขาบอกว่าให้เทไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยลงในไอ้เจ้านี่เลยมาเรามาเทกัน นี่เราก็เทลงไป นี่ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนมาเป็นหัวปั๊มแบบนี้ แล้วก็ห้ามเขย่าเลยนะ เขาเขาให้วนอย่างเงี้ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบ ต่อไปเราจะมาทำการแบ่งผมกันเนาะ เราก็จะแบ่ง ให้ มันเหลือไม่เยอะมากเท่าไหร่ นี่แบ่งผมออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ มาดูกันว่าเนื้อโฟมที่เราจะเขย่ามา สามสิบ ครั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่โฟมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นี่ขาวๆประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทำการใส่นี่เลย สิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์แบรนด์นี้เลยก็คือ ตั้งแต่ที่เราแกะไอ้เจ้าสองซองเนี้ยออกมา คือมันมันไม่มีกลิ่นที่มันแสบจมูกเลย คือเขาบอกว่าส่วนผสมของมันอะออร์แกนิกมากๆ ถือว่าดีมากๆ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดทั้งหัวเลยนะ แล้วนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือใช้แบบหมดเลย อันนี้คือหมดแล้ว ในกล่องเขาก็บอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อผ่านไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วอะสีผมเราจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนหลังจากที่กัดผมเรียบร้อย สีก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราออกไปกลางแดดเนี่ย สีจะชัดมาก ซึ่งเบสสีผมของเราเนี่ยจะเป็นสีผมประมาณนี้ พอกัดออกมาแล้วมันก็จะได้โทนสีเท่าๆนี้ ก็ถือว่ามันก็คล้ายๆกันอยู่นะ อืม ต่อไปเราทำการลงสีไอ้เจ้าแอดกากีนี่เลยจ้า ซึ่งสีเนี้ยจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นสี เจ็ด เค นะทุกคน มาดูกันว่าในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไง จะเหมือนกับกล่องแรกหรือเปล่า เออ มันเหมือนกันเลยนะ ที่ให้มาข้างในก็จะมี มีหัวปั๊ม มีน้ำยา แล้วก็มีถุงมือกับผ้ากันเปื้อน เหมือนเดิมเลยจ้า ไอ้เจ้าสองตัวนี้ แล้วก็มี ทรีทเมนต์ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิมเลยก็คือเทสองตัวนี้ลงในไอ้เจ้านี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำใสๆเหมือนเดิม เป็นน้ำยาใสๆ แบ่งทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็เราก็แบ่งออกมาเป็นสองช่อ ซ้ายขวา แบบนี้ มาดูกันว่าโฟมจะเป็นสีอะไร อ๋อ สีก็จะเป็นเหมือนเดิม เป็นสีขาวๆนวลๆเหมือนเดิม อืม แล้วก็กลิ่นก็ไม่ก็ไม่มีกลิ่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ คือชอบอะคือมันไม่รู้สึกว่าแสบจมูก คือกลิ่นมันเป็นกลิ่นธรรมชาติมากๆ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นโฟมเนาะ มันทำให้การย้อมผมของเราเนี่ยดูง่ายมากยิ่งขึ้น คือทำเองก็ทำได้อะไม่ต้องไปร้านไม่ต้องไปอะไร โฟมนุ่มมาก อืม อืม มีติดหูนิดหน่อยแต่ไม่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราได้ทำการทาวาสลีนไว้เรียบร้อยแหละ ต่อไปเราก็จะทำการแบ่งอีกช่อหนึ่งลงมานะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ แบ่งทีละช่อ ทีละช่อออกมาทำ แล้วก็ทำให้ได้ทั้งหัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง วู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงน้ำยาเนาะ อ่า สิ่งที่รู้สึกได้ตอนนี้ก็คือมีความรู้สึกแสบหนังหัว อาจจะเป็นเพราะว่าเราทั้งกัดสีผมแล้วก็ลงน้ำยาไปถึงสองขวดเลยนะ มันก็จะส่งผลทำให้เราแสบได้ แล้วก็เริ่มมีกลิ่นฉุนนิดนึง แต่เป็นกลิ่นฉุนที่สามารถทนได้ ในวิธีการทำเขาบอกว่าให้หมักผมไว้อย่างเงี้ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจากนั้นไปล้าง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราล้างเสร็จเนี่ย สีผมเราจะติดมากแค่ไหน ไปดูกัน
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes.
นี่นะคะก็คือสีผม finish look ของ Ash Khaki สีนี้นะ เออนางสวยนะ คือถ้าสมมุติว่าออกไปข้างนอกไปเจอแดดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเขียวสว่างมาก แต่พอเราอยู่ในร่มสีมันก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่ามันชัดอยู่นะเนี่ย ก็ถือว่าชัดอยู่ทั้งปลายทั้งอะไร และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าใครจะกัดสีผมก่อนย้อมอ่ะ แนะนำว่าให้เว้นไว้สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วค่อยมาลงสีที่เราอยากย้อมนะ เพราะว่ามันจะไม่ส่งผลทำให้หนังศีรษะเราอ่ะเกิดการระคายเคือง แต่ในเคสของเราก็คือเราใจร้อนจ้า คือเรากัดแล้ว เราก็ลงสีเลยจ้า มันจึงทำให้หนังศีรษะเราอ่ะเกิดการระคายเคือง แล้วก็มีการแสบ มีคัน มีอะไรเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากทำตามเนี่ย สามารถไปหาซื้อสี Ash Khaki เนี่ยได้ตามร้าน Watson หรือว่า Watson online แล้วก็เขามีทาง Lazada ด้วยนะ ที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อมาในราคา สามร้อยสามสิบเก้า บาทที่ Watson นะ และถ้าใครชอบคลิปในแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ